กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Cave Rider นะครับวันนี้นะครับผมก็มีทริปที่จะต้องเดินทางไปยังเมืองใหญ่2ทะเลนะฮะซึ่งนั่นก็คือจังหวัดสงขลานั่นเองครับแต่ว่าเช้านี้นะครับบรรยากาศที่จังหวัดภูเก็ตไม่ค่อยสู้ดีนะครับฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้านี้นะครับก็เลยทำให้มีความรู้สึกขี้เกียจนะต้องทำใจพักหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายก็ได้ออกทริปมานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตลอดระยะเวลาการเดินทางเส้นทางที่ผมจะต้องไปนะครับก็จะต้องเจออะไรบ้างฝนมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าที่ภูเก็ตเนี่ย ร้อยละ 70% ของพื้นที่ฝนตกนะครับนั่นก็คือ 70% แล้วก็ในฝั่งอ่าวไทยหรือฝั่งสงขลานะครับก็จะอยู่แค่ 40 นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราผ่านจังหวัดพังงากระบี่ไปเนี่ยพอเริ่ม turn เข้าสู่อ่าวไทยบรรยากาศจะเป็นยังไงครับแล้วมาดูกันนะครับว่าผมจะต้องไปเจออะไรแล้วสงขลามีอะไรรออยู่ครับ ผมเริ่มเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตมุ่งตรงสู่จังหวัดสงขลานะครับและก็ต้องบอกว่าตลอดเส้นทางเช้านี้นะครับฝนตกค่อนข้างหนักมากนะครับทำให้พอได้รับรู้ถึงความเปียกนะครับและก็เช่นเคยครับผมจำเป็นที่จะต้องแวะรับประทานอาหารเช้าตรงนี้เป็นประจำนะครับเวลาในการเดินทางเนาะ ก็เป็นร้านข้าวแกงนะครับที่อยู่ในปั๊มเชลเส้นทางที่จะไป สู่อำเภอทับปุดนะครับตรงนี้ผมก็จะแวะรับประทานอาหารนะครับแล้วก็เมนูที่โปรดปรานนะครับก็เป็นแกงส้มปลาสไตล์ปักใต้นะครับแล้วก็มีไข่ดาวเค็มพร้อมทั้งกาแฟโบราณเย็นด้วยครับ หลังจากเติมพลังเรียบร้อยแล้วนะครับก็เริ่มออกเดินทางต่อนะครับตอนนี้นะครับฝนก็ยังคงตกอยู่นะครับแต่ว่าบรรยากาศด้านหลังเห็นไหมครับโอ้โหทัศนียภาพค่อนข้างดีนะครับสามารถเห็นหมอกได้ไกลๆนู่นนะ ออกจากพื้นที่พังงามุ่งตรงสู่กระบี่ครับตรงนี้นะครับเราจะพอเริ่มมองเห็นแสงแดดแล้วครับฝนก็เริ่มหยุดนะบรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ปั๊มปตท.นะครับพอดีแวะเติมพลังงานที่อเมซอนนะฮะน่าจะเป็นพื้นที่ที่กำลังจะเข้าสู่จังหวัดพัทลุงนะฮะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เมื่อกี้ผมได้ถามน้องๆพนักงานนะครับว่าจากนี้ไปสงขลาใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่หรือ กี่กิโลนะน้องเขาบอกว่า ถ้าจะไปหาดใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ140กิโลแต่ถ้าไปสงขลาเนี่ยฮะก็จะอยู่ที่170 175กิโลประมาณนั้นเนาะซึ่งก็น่าจะสักประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆถึง3ชั่วโมงเห็นจะได้นะครับแล้วทีนี้เมื่อเช้านะตอนที่ออกมาจากภูเก็ตเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหฝนตกหนักมากนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเปียกแน่นอนนะตลอดทริป พอข้ามมาถึงจังหวัดพังงานะครับฝนเริ่มซาแต่ยังคงตกอยู่ก็นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าพอวิ่งเข้าสู่จังหวัดกระบี่นะครับอากาศเริ่มดีนะอากาศเริ่มดีขึ้นเพราะว่าเขาบอกว่าในฝั่งทางอ่าวไทยนะครับฝนตกน้อยกว่าฝั่งอันดามันเนาะเพราะฉะนั้นพอเราวิ่งเข้ากระบี่เนี่ยอากาศก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็พอได้เห็นแสงแดดบ้างบรรยากาศสองข้างทางดีมากนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ทะลุตรัง ทะลุเข้ามาในโซนของพัทลุงนะครับเดี๋ยวก็จะวิ่งต่อไปก็น่าจะไม่นานแล้วแหละคงจะถึง แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมไปที่สงขลาแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงจะเหมือนกับทางฝั่งอันดามันหรือเปล่า ออกจากพื้นที่คาเฟ่อเมซอนของจังหวัดพัทลุงนะครับตอนนี้นะครับบรรยากาศสองข้างทางเห็นไหมฮะค่อนข้างที่จะสดชื่นแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับมีแสงแดดด้วยเนาะและข้างหน้าเรานี่ครับก็เป็นเส้นทางเข้าสู่จังหวัดสงขลาแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณเกือบ10 ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับที่ผมไม่ได้เดินทางกลับมาจังหวัดสงขลานะครับเส้นทางทำใหม่ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทำให้การเดินทางก็สะดวกง่ายยิ่งขึ้นนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ มีสะพานลอยฟ้าขึ้นมาด้วยนะครับ แหมและตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงที่พักแล้วนะครับผมจะพักที่นี่1คืนก่อนนะครับ
ก็เมื่อวานนะครับหลังจากที่เราเดินทางมาถึงที่พักนะครับผมก็ได้ทำการพักผ่อนอยู่ที่นี่นะเป็นเวลา1คืนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเมื่อเช้าก็ได้มีโอกาสออกไปรับประทานอาหารนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำคลิปแต่อย่างใดนะฮะตอนนี้เวลาก็บ่าย 3:30โดยประมาณนะเดี๋ยวผมจะ เดินทางไปในส่วนของตัวเมืองสงขลานะครับแล้วก็จะไปดูว่าสถานที่ต่างๆเมื่อตอนเป็นเด็กนะครับที่เราเคยไปนะหรือว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่เราเคยอยู่นะครับว่ามันมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวดังๆนะครับเมื่อกี้ก็พอได้ทำการบ้านเล็กๆน้อยๆฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะไปที่ไหนบ้างครับ
เมื่อคืนนะครับผมก็ได้เปิดค้นหานะครับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลานะครับมันจะมีอยู่สถานที่ที่หนึ่งนะครับที่ตั้งแต่ผมออกจากสงขลาไปในยุคสมัยนั้นมันยังไม่มีเนาะนั่นก็คือในส่วนของการค้นหาส่วนหางส่วนลำตัวและก็ส่วนศีรษะของพญานาคนะครับก็ได้ยินหลายๆท่านพูดถึงกันมานานแล้วนะครับวันนี้ได้มีโอกาสกลับมาที่สงขลาก็ต้องขอไปตามเก็บภารกิจนี้ให้ครบก่อนนะครับหวังว่าวันเดียวก็น่าจะเสร็จทันนะครับได้ข่าวว่าศีรษะพญานาคก็สร้างใหม่ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละจุดอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ผมจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ครับ และเส้นทางที่เราจะไปนะครับก็เมื่อสักครู่ผมวิ่งมาจากทางม.ทักษิณนะครับแล้วก็ผ่านบริเวณพื้นที่ของโรงพยาบาลสงขลานะครับซึ่งผมเองก็เกิดที่นั่นเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็วิ่งตรงมาเส้นทางที่จะต้องผ่านโรงเรียนวรนารีเฉลิมอยู่ทางซ้ายมือตรงนี้ครับ นี่ครับก็เป็นโรงเรียนสตรีชื่อดังนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปด้านหน้าครับก็จะเป็นชายหาดนะฮะ เมื่อไปสุดชายหาดแล้วตรงนั้นก็จะเป็นทางที่จะต้องเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับนี่ครับ ก็ดูถนนสิครับโล่งสบายนะครับสงขลานะครับแบบโอ้โห เมืองใหญ่สองทะเลนะครับก็ตรงนี้ก็วิ่งตรงไปครับขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลน่าจะเป็นของทีมสงขลา FC หรืออะไรสักอย่างนะถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยเนาะ เดินทางกันต่อนะครับตรงนี้ตามจุด GPS ที่ผมตั้งไว้ก็คือหางพญานาคนะครับมันจะพาเราเข้าสู่บริเวณพื้นที่สวนสาธารณะสงขลาครับ ครับผมและนี่ก็เป็นส่วนแรกนะครับที่เราเจอนะครับก็เป็นส่วนบริเวณหางของพญานาคนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆจะมีด้วยกันหมด3ส่วนนะครับก็จะเป็นส่วนหางส่วนลำตัวแล้วก็ส่วนศีรษะนะครับซึ่งส่วนหางตรงนี้ก็อยู่ที่บริเวณสวนสาธารณะสงขลาครับด้านหลังก็จะเป็นชายทะเลนะครับบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับข้างๆนี้ก็จะมีเป็นตลาดนะครับแล้วก็มีให้พ่อค้าแม่ค้ามาวางขายสินค้าได้นะครับตอนนี้ซ้ายมือผมที่มองเห็นด้านหน้าจะเป็นเกาะหนูเกาะแมวด้วยนะบริเวณตรงจุดนี้นะครับไม่ได้มานานผมจำไม่ได้จริงๆว่ามันอยู่ตรงจุดไหนนะเมื่อก่อนในอดีตนะแต่ก็บรรยากาศดีครับคนก็มีให้เห็น หนาตาพอสมควรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปตามเก็บนะครับส่วนลำตัวแล้วก็ส่วนศีรษะว่าอยู่ตรงจุดไหนครับไปครับ จากบริเวณพื้นที่ของหางพญานาคนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเรียกว่าสะดือพญานาคนะครับซึ่งผมก็ได้ตั้งค่า GPS ไว้นะครับแล้วก็มันโชว์ว่าบริเวณพื้นที่ตรงจุดนี้นะครับก็ให้วิ่งตามเส้นทางนี้นะครับแล้วก็บริเวณที่เป็นสะดือของพญานาคหรือลำตัวนะครับก็จะอยู่บริเวณพื้นที่ที่เรียกว่าสระบัวครับ ครับผมและจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่2นะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นจุดสะดือพญานาคนะครับนี่ฮะจะอยู่บริเวณพื้นที่ด้านหลังครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับตรงนี้ก็จะมีน้องๆเด็กๆนะครับมาใช้พื้นที่ใช้สอยในการออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นสเก็ตบอร์ดหรือจะเป็นพวกโรลเลอร์เบลดอะไรนะครับพวกกีฬาทั่วๆไปนะครับก็จะเป็นพื้นที่บริเวณตรงบริเวณสระบัวครับถ้าสังเกตเห็นเมื่อสักครู่ที่ผมขับมาจากจุดที่เป็นพื้นที่ของหางพญานาคเนาะก็จะเลียบชายฝั่งมานะครับขวามือก็จะเป็นเกาะหนูเกาะแมวเนาะแล้วก็จะเข้ามาโผล่ตรงที่เป็นสี่แยกของเขาตังกวนนะครับแล้วบริเวณตรงจุดนี้ก็เรียกว่าพื้นที่บริเวณสระบัวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะครับก็เวลามีงานกิจกรรมพวกงานกาชาดอะไรเขาก็จะจัดบริเวณตรงจุดนี้นะครับและนี่ก็คือจุดที่เรียกว่าลำตัวหรือสะดือพญานาคครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในส่วนของศีรษะหรือเศียรของพญานาคนั้นจะอยู่ตรงจุดไหนครับ ครับและนี่ก็เป็นจุดที่3นะครับนั่นก็คือจุดของเศียรหรือศีรษะพญานาคนะครับนี่ฮะเมื่อสักครู่ตอนผมมานะครับเขามีการปล่อยน้ำออกจากปากพญานาคคล้ายๆกับเมอร์ไลออนที่สิงคโปร์นะแต่ตอนนี้หยุดไปไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แล้วก็นี่จะอยู่ในพื้นที่ของศาลกรมหลวงชุมพรที่อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงครับตรงนี้เขาเรียกว่าสวนสองทะเลนะครับก็จะเป็นวงเวียนอยู่เนาะก็จะอยู่ห่างจากจุดที่เป็นสะดือพญานาคประมาณ2กิโลเห็นจะได้ครับใช้เวลาขับรถก็ไม่นานนะประมาณ 8-9 นาทีเท่านั้นเองนะครับและนี่ก็เป็นส่วนของศีรษะพญานาคที่เราตามหาสรุปภารกิจวันนี้ ครบครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ย่านชุมชนเมืองเก่าของจังหวัดสงขลานะครับบริเวณตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าถนนนางงามนะครับเนื่องจากว่าเมื่อก่อนนะฮะย้อนไปนานแล้วล่ะฮะก็จุดนี้ก็จะมีนางงามสงขลาคนแรกนะครับเขาก็เลยเรียกว่าถ้าเกิดมาเส้นนี้ก็คือมาถนนเส้นบ้านนางงามสุดท้ายก็เพี้ยนมาเป็นถนนนางงามครับ นะครับต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นชุมชนย่านเมืองเก่าของสงขลาเช่นกันครับพื้นที่ด้านหลังเห็นไหมฮะด้านหลังก็จะเป็นงาน street art นะครับก็จะเป็นวิถีชาวบ้านนะครับเป็นร้านน้ำชาร้านโกปีนะครับแล้วก็มี คุณลุงนั่งรับประทานอาหารกันอยู่เช้าๆนี่คือวิถีชีวิตของชาวสงขลาดั้งเดิมนะฮะ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับก็มีพ่อค้าชาวจีนได้เดินทางมาที่จังหวัดสงขลาแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับเขาก็เรียกว่าเก้าห้องนะฮะ มีร้านอาหารดังๆอยู่ร้านนึงนะครับตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นร้านในตำนานเลยครับเปิดมาประมาณ60กว่าปีแล้วชื่อร้าน ข้าวสตูเกียรติฟั่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารที่นั่นเนาะแล้วก็ บรรยากาศโอ้โหมันได้มากเลยนะฮะเนี่ยฮะคือย่านเมืองเก่าเนี่ยมันสวยงามมันมีเสน่ห์ของมันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆสักหน่อยแล้วกันครับ
ครับผมจุดนี้นะครับก็เรียกว่าชุมชนย่านเมืองเก่านะครับสังเกตดูนะครับหลังจากที่ผมเดินดูบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายเขียนว่าชุมชนชาวจีนฮกเกี้ยนด้วยนะฮะซึ่งนั่นก็ไม่ต่างกับพื้นที่ของเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ตครับมีชาวจีนฮกเกี้ยนเข้ามาทำธุรกิจการค้าบริเวณพื้นที่ของจังหวัดสงขลาในอดีตเช่นกันครับ ออกจากสงขลาเช้านี้นะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับสู่ดินแดนไข่มุกอันดามันแล้วครับ ก็2เส้นทางสวยงามนะครับแดดดีมากเลยนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างจะดีครับ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมจำเป็นที่ต้องเดินทางกลับสู่จังหวัดภูเก็ตนะครับเมื่อเช้าก็เลยได้มีโอกาสแวะไปรับประทานอาหารที่เดิมนะครับที่เกียรติฟั่งเก้าห้องนะครับถนนนางงามก็เป็นข้าวสตู
ร้านอาหารที่ผมโปรดปรานมากนะครับแล้วก็หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จก็ขับออกมานะครับตั้ง GPS ว่าให้วิ่งไปสู่เทศบาลนครภูเก็ตนะครับมันพาผมเลาะเข้าไปเส้นที่จะไปพัทลุงเนาะก็เข้าเป็นทางลัดเข้าวัดเข้าป่าเข้าป่ายางสวนยางอะไรเงี้ยสุดท้ายตอนนี้ก็โผล่มาถึงที่จังหวัดตรังแล้วนะครับก็มาแวะ คาเฟ่อเมซอนสักหน่อยนะเห็นสาขาค่อนข้างสวยงามนะก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะ
ออกจากคาเฟ่อเมซอนจังหวัดตรังนะครับตอนนี้นะครับ GPS ก็พาผมเข้าป่ายางมาเป็นที่เรียบร้อยฮะบรรยากาศสองข้างทางยังคงสวยงามนะครับธรรมชาติยังคงสดชื่นนะครับตลอดสองข้างทางนี้ฮะ และจุดนี้นะครับตรงนี้ก็ฝนฟ้าก็เริ่มที่จะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะครับบริเวณพื้นที่อ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับและตอนนี้เรามาถึงปั๊มน้ำมันปตท.วังหม้อแกงก่อนที่จะเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตครับ ครับและนี่ก็เป็นการเดินทางนะครับใช้เวลา 4-5 วันนะครับการท่องเที่ยวจากภูเก็ตไปยังสงขลานะครับอาจจะมีบางส่วนที่ผมไม่ได้ถ่ายเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับแต่ว่าก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกเลยทีเดียวครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับก็รบกวนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับทริปหน้าจะเป็นอะไรอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปครับแล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับสวัสดีครับ